สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้เราอยู่กับคุณนพพรนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสวนนะครับอยู่ในพื้นที่ของตำบลบ้านอิฐนะครับซึ่งอยู่บริเวณใกล้กับโกลบอลเฮาส์นะครับท่านมีผลกระทบนะครับเรื่องของน้ำวันนี้อยากจะให้ท่านเล่าครับว่ามีผลกระทบอย่างไรครับ
ครับเอ่อขอเรียนให้ทราบก่อนว่า เมื่อเมื่อสามปีที่แล้ว เอ่อเอ่อก่อนพื้นที่เดิมของสวนกับของโกลบอลเฮาส์เนี่ยของสวนเนี่ยยกเป็นคันขึ้นมาสูงกว่าพื้นนาหน่อยหนึ่งเพราะเดิมมันเป็นเท่ากับเท่ากับพื้นนา แล้วพอโกลบอลเฮาส์มาตั้งอยู่ข้างๆเนี่ยครับ เอ่อเขาก็ถมดิน ถมดินแล้วก็เอ่อ มี slope มาข้างๆ ทีนี้เวลาฝนตกมากๆนะครับ ระบบระบายน้ำของเขาน้ำมันจะไหลเข้ามาที่สวนจนท่วมไปไป ทีนี้ก็ได้ร้องเรียนไปที่หน่วยราชการหนึ่งหน่วยราชการก็ กรุณาประสานงานให้กับอบต.หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไร มาคุยกัน ก็ตกลงกันว่า จะต้องทำคัน ทางสวนก็ได้ทำคัน
แต่ทางทางบริษัทยังไม่ได้ทำคันใช่ไหม
เหตุ เหตุการณ์เหตุการณ์คือ ทั้งหมดควรจะจบสิ้นตั้งแต่ปีหกสอง
ครับ
ตามข้อตกลงที่ตกลงกันไว้
ครับ
แต่ขณะนี้ก็ทางทางสวนทำแล้วแต่ว่าทางเอ่อโกลบอลเฮาส์ก็ยังไม่ได้ทำ
ครับ ครับ
น้ำก็ยังไหลเข้ามาท่วมอยู่
ครับสรุปสรุปก็คือน้ำเนี่ยนะข้อตกลงระหว่างบริษัทกับเราเนี่ยตกลงว่าจะทำคันกั้นน้ำด้วยกันนะครับเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะครับ
คราวนี้ ใช่ครับ ครับ
แต่ณวันนี้เนี่ยเจ้าของสวนได้ทำแล้ว
ทำครับ
แต่ทางบริษัทเนี่ยยังไม่ได้ดำเนินการใดๆเลยตามข้อตกลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
สอง ฮะ
นะครับปัจจุบันนี้หกสิบสามก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ
ครับ ฮะก็สภาพก็คือยังมีน้ำไหลเข้ามา ไหลเข้ามาท่วมอยู่ยังได้รับความเดือดร้อนอยู่ก็ต้องขอความกรุณาทางเอกราชนิวให้ ช่วย บรรเทาประสานงานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ ให้ให้เกษตรกรหน่อยครับ
ครับเดี๋ยวเรารับปากนะครับว่าเราจะไปประสานงานกับหน่วยงานต่างๆนะครับโดยเฉพาะศูนย์ดำรงธรรมนะครับแล้วก็เทศบาลตำบลโพสะแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับผู้ที่รับผิดชอบของบริษัทโกลบอลเฮาส์นะครับว่าข้อตกลงเมื่อสองปีที่แล้วนะครับยังไม่ผ่านแล้วก็เป็นความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนขณะนี้นะครับน้ำเต็มนะฮะในสวนร่องสวนนะครับนี่แหละครับคือความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนข่าวสดเอกราชนิวรายงาน